สวัสดีครับ ขอนำเสนอผลการวิจัยเรื่อง การศึกษาผลของอาหารเจลถั่วชีวภาพในผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบาก โครงการวิจัยนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชนหรือ สวก.ทั้งนี้คณะผู้วิจัยประกอบด้วยคณาจารย์และนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญจากหลายสาขาวิชา โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์กิติพันธ์ ฤกษ์เกษม จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นหัวหน้าโครงการ ถ้าจะกล่าวถึงปัญหาที่หลายคนมองข้าม แต่ส่งผลอย่างมากต่อสุขภาวะของร่างกาย นั่นคือปัญหาการขาดสารอาหารจากภาวะกลืนลำบาก ซึ่งพบได้บ่อยในกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยโรคมะเร็งกล่องเสียง และมะเร็งหลอดอาหาร เป็นภาวะที่เราประสบความยากลำบากในการกลืนอาหารหรือของเหลวจากปากให้ผ่านคอหอยและหลอดอาหารไปสู่กระเพาะอาหาร ภาวะกลืนลำบากเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญ ปัญหานี้ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยหลายด้าน เช่น การหายใจขัด ไอ หายใจไม่ออก ขาดน้ำ ขาดสารอาหาร การสำลักอาหารเข้าปอด ทำให้เกิดการติดเชื้อ มีการอุดตันของช่องทางเดินหายใจ บางรายอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ดังนั้น การเตรียมอาหารสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาการกลืนลำบาก จึงต้องมีความแข็งความอ่อนของอาหารที่เหมาะสม และต้องมีสารอาหารที่ครบถ้วนเหมาะสมกับวัยและสุขภาพของผู้บริโภคด้วย ทั้งนี้ วัตถุดิบชนิดหนึ่งที่คนในภาคเหนือนิยมทานกันมากก็คือถั่วเน่าหรือถั่วหมัก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปถั่วเหลืองจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของภาคเหนือ เป็นวัตถุดิบที่มีโปรตีนสูงราคาถูก และเมื่อผ่านกระบวนการหมักก็พบว่ามีปริมาณสารอาหารที่เป็นประโยชน์เพิ่มสูงขึ้น และอยู่ในรูปที่ร่างกายสามารถย่อยและดูดซึมไปใช้งานได้ดี โดยเฉพาะสารในกลุ่มไอโซฟลาโวนอะไกโคน ที่มีฤทธิ์เป็นไฟโตเอสโตรเจน ช่วยบำรุงร่างกายและชะลอการเกิดโรคต่างๆ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีร่างกายทรุดโทรมตามวัย อย่างไรก็ตามการผลิตถั่วเน่าโดยวิธีดั้งเดิม จะใช้เชื้อตามธรรมชาติ มีโอกาสปนเปื้อนเชื้อก่อโรคสูง มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพไม่คงที่ การพัฒนาให้เข้าสู่กระบวนการผลิตตามมาตรฐานอุตสาหกรรมทำได้ยาก ด้วยเหตุนี้ในงานวิจัยที่ผ่านมาคณะนักวิจัยจึงพัฒนาการผลิตถั่วเน่าโดยใช้เทคนิคเชื้อบริสุทธิ์ ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ถั่วหมักชีวภาพที่มีไอโซฟลาโวนสูง มีกลิ่นไม่พึงประสงค์น้อย สามารถควบคุมและขยายกำลังการผลิตได้ง่าย ซึ่งเปิดโอกาสให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ง่ายต่อการบริโภค และเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างกลุ่มผู้บริโภคใหม่ๆให้แก่ผลิตภัณฑ์ถั่วหมักชีวภาพ โครงการวิจัยนี้จึงมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่มีส่วนผสมของถั่วหมักชีวภาพที่ตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคกลุ่มที่มีปัญหาการกลืนลำบาก โดยแบ่งการศึกษาออกเป็นสามระยะ ซึ่งในระยะที่หนึ่งนี้จะเป็นการสำรวจความคาดหวังผลิตภัณฑ์อาหารเจลของผู้บริโภค จากนั้นจึงนำข้อมูลมาพัฒนาเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์อาหารเจลถั่วชีวภาพสำหรับผู้มีปัญหาการกลืน รวมถึงการประเมินคุณภาพของผลิตภัณฑ์และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสม ผลจากการสำรวจพฤติกรรมและความคาดหวังของผู้บริโภคจำนวนกว่า เก้าร้อย คน พบว่าผู้บริโภคให้ความสำคัญกับคุณลักษณะ เช่นรสชาติดี สะอาด มีคุณค่าทางโภชนาการ ต้องการผลิตภัณฑ์ที่มีสีธรรมชาติ กลิ่นผลไม้ รสชาติเปรี้ยวหวานและเค็ม แต่ควรให้มีรสชาติดังกล่าวอยู่ในระดับน้อย ลักษณะเนื้อสัมผัสสามารถบดด้วยลิ้นเหงือกและเคี้ยวได้ด้วยฟัน เนื้อสัมผัสควรมีความข้นหนืด มีความนุ่ม สามารถกลืนได้ง่าย ซึ่งมีความใกล้เคียงกับอาหารระดับที่สองตามนิยามทางโภชนาการ จากข้อมูลคุณลักษณะและเนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์ที่ได้ จึงนำมาสู่การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยคำนึงถึงมาตรฐานการผลิตอาหารสำหรับผู้ที่มีภาวะการกลืนผิดปกติ และมาตรฐานเกณฑ์เนื้อสัมผัสอาหารสำหรับผู้สูงอายุ หรือ Universal Design Food ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่พัฒนาขึ้นนี้จะอยู่ในรูปของอาหารเจลถั่วหมักชีวภาพรสมะม่วง บรรจุในถุงรีทอร์ตขนาด ร้อย กรัม แบบมีจุกปิด ผลการตรวจสอบคุณภาพทั้งทางด้านกายภาพ เคมี และจุลชีววิทยาก็พบว่าเป็นไปตามมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ โดยมีจุดเด่นที่ปริมาณไอโซฟลาโวนสูง คิดเป็นครึ่งหนึ่งของที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน มีสารอาหารครบถ้วนทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ในสัดส่วนที่เหมาะสม มีแคลเซียมสูง และเป็นสูตรรสเกลือที่มีโซเดียมต่ำ ความหนืดพอเหมาะ ไม่เหลวจนเกินไป ทานแล้วจึงไม่สำลัก เมื่อนำไปทดสอบการยอมรับของผลิตภัณฑ์ในผู้สูงอายุ ทั้งที่มีและไม่มีปัญหาการกลืนลำบากจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ผลการทดสอบในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก ผู้ทดสอบส่วนใหญ่ชอบในรสชาติ และความสะดวกในการบริโภคด้วยตนเอง และไม่ติดใจเรื่องกลิ่น แม้จะทราบว่ามีส่วนผสมของถั่วหมักชีวภาพหรือถั่วเน่า จากกระบวนการสำรวจ วิจัยและพัฒนา จนถึงการทดสอบการยอมรับ ผลิตภัณฑ์ต้นแบบนี้จึงพร้อมจะให้ผู้ประกอบการที่สนใจนำไปต่อยอดเพื่อผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ทันที ซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำซ้อนกับผลิตภัณฑ์ใด เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายที่มีความต้องการอาหารในกลุ่มนี้มากขึ้น ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายที่สามารถรับเทคโนโลยีไปใช้ต่อได้ทันที ก็คือกลุ่มผู้ประกอบการผลิตอาหารสุขภาพ ที่สนใจผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้สูงอายุ ผู้ที่มีภาวะกลืนลำบาก หรือสตรีวัยหมดประจำเดือน หรือกลุ่มนักโภชนาการ หรือผู้ดูแลผู้สูงอายุ ที่ต้องการนำสูตรและวัตถุดิบไปประยุกต์ใช้ในงานของตน หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ช่องทางติดต่อด้านล่างนี้ หรือติดต่อผ่านสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน สุดท้ายนี้คณะนักวิจัยขอขอบพระคุณสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน ที่ให้การสนับสนุนโครงการวิจัยนี้ ขอบคุณครับ